สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะคะ เข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ค่ะ ถ้ารักกันแน่ๆ กดแช่แช่กดยันยาน วันนี้ก็เช่นเคย ดิฉันก็มีข่าวมีเรื่องมาเล่าจุกจิกจิกกัดไปเรื่อยเปื่อย เดี๋ยวไปฟังกันนะคะว่าวันนี้ดิฉันมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังค่ะ
กฎหมายผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับที่เรียนนิติมาเนี่ยเหรอ แผนมันสูงมากขนาดวางแผนลืมชุดครุยตอนไป โอ้เฮ้ยมึงอย่าเน้นคักหลาย มึงไม่ต้องเป๊ะก็ได้ <coughs> นะครับ จำไว้นะครับ การเป็นทนาย ชุดครุยเขาจะติดไว้กับรถตลอด24ชั่วโมง ชุดครุยเปรียบเสมือนอาวุธประจำตัว ชุดครุยเปรียบเสมือน อาวุธประจำตัว ก็เหมือนกับทหารก็เหมือนกับตำรวจ ตำรวจทิ้งวิทยุได้ไหมครับ ทิ้งกุญแจมือได้ไหมครับทิ้งปืนได้ไหมครับ ไม่ได้ เห็นไหมครับ ทนายก็เช่นกัน ผมเพิ่งจะเจอว่าโอ้โหทนายลืมชุดครุย อัยการถามว่า คุณพร้อมจะว่าความให้ลูกความเลยไหมครับ จนเจ้าที่ทางศาลถามว่าคุณพร้อมที่จะเป็นทนายว่าความให้ลูกความเลยไหม นะครับ เขาไปบอกเจ้าที่ว่า ลูกความยังไม่ได้แต่งตั้งผมเป็นทนาย ประจำตัวหรือทนายที่ไปว่าความให้ นะครับ ทางเจ้าที่ถามว่าอ้าวก็มันสามารถเซ็นได้เลยนะ เซ็นแต่งตั้งได้เลยครับ นะครับแต่พลาดตรงไหนรู้ไหมครับ ไม่ได้เอาชุดครุยไป คุณพลาดได้ยังไงว่าคุณลืมชุดครุย ชุดครุยมันเป็นอาวุธประจำตัวของทนายเลยนะครับ จะลืมไม่ได้ นะครับ เนี่ยคือข้อพลาดไอ้ลืมชุดทนายเนี่ย มันก็หนักแล้วนะ แต่ขึ้นไปว่าความให้ลูกความปาดเหงื่อซกๆหน้าบัลลังก์หน้ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยหน้าศาลเนี่ยครับหน้าบัลลังก์ของศาลเนี่ย เหงื่อแตกซกๆเลย มันผิดจรรยาบรรณนะครับ วันรุ่งขึ้นจะมีการว่าความอยู่แล้วแต่ทำไมดื่มแอลกอฮอล์ จนแสดงอาการออกมาแบบชัดเจนเลย คุณเป็นผู้ที่รู้กฎหมายลูกความเป็นผู้จ้างวาน ให้คุณว่าความให้ด้วยมูลค่าเป็นแสนนะครับ ไม่ใช่บาทสองบาทเขาจ้างคุณเป็นแสน หลายแสนด้วย ใช่ไหม แต่ผมยังไม่เห็นคดีไหนชนะสักคดี
ฟังคลิปนี้จบแล้วดิฉันนึกถึงเพลงนี้ขึ้นมาเลยค่ะ อยากร้องทันที เคยรักกันปานจะกลืนแล้วใครเล่าคืนคำมั่นคำสัญญา ใครลืมครุยก่อนกันละควันตา <laughs> ดิฉันรอวันนี้มานาน รอวันที่พวกเขาจะออกมาพูดเองว่าใครลืมครุย วันก่อนเนี่ย แตนขึ้นไลฟ์แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปกับคนที่จะไปออกสื่อ แต่น่าจะโดนทักท้วง ก็เลยไม่ขึ้นไลฟ์เอง แต่เอาข้อมูลมาให้ช่องชัยชัยชาแนลเป็นคนพูด ดิฉันเห็นว่าช่องชัยชัยชาแนลเวลาพูดดึกๆอาจจะไม่มีคนแล้วเขาพูดยาว อาจจะไม่มีใครจับประเด็นอะไรยังไงได้เท่าไหร่ ดิฉันจึงตัดเอาส่วนนี้ออกมาขีดเส้นใต้อีกครั้งหนึ่ง ทำไมดิฉันต้องขีดเส้นใต้ ดิฉันพูดตามตรงว่า ตอนที่ทนายตั้ม ขึ้นเครื่องตามไปเนี่ย แล้วปรากฏว่าต้องขึ้นศาลเพื่อ ตอนเรื่องที่มีการยื่นคัดค้านการประกันตัว ทนายตั้มและผู้ติดตามที่ขับรถตามไปที่หลัง ความที่รีบไปไม่ได้เตรียมคุยไป ทนายตั้มก็ คุยกับอัยการและอัยการก็ให้ยืมคุยมา เรื่องก็ดำเนินผ่านไปด้วยดี ตอนนั้นไปทำช่วยชัยพลเต็มที่นะคะ แต่ปรากฏว่ายูทูบเบอร์ที่เป็น ตัวตึงของชัยพลคือลาเต้ เอาออกมาพูดไม่รู้กี่ครั้งด่าทนายตั้มว่าทนายตั้มเนี่ยไม่อยากทำคดีให้ ทนายตั้มจะเทคดีเห็นได้ตั้งแต่ทนายตั้มลืมครุย เป็นทนายยังไงไม่เอาครุยไปด้วย พูดอยู่หลายครั้ง พูดมาตลอด และคนฝ่าย จำเลยพวกวงแหวนรอบนอกก็เอาเรื่องลืมคุยเนี่ยไปด่าอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าดิฉันจะอธิบายยังไง ไม่มีใครลดลาวาศอก จนกระทั่งดิฉันมารู้เรื่องจากที่ ชัยพลและแตนเป็นคนเล่า เขาเป็นคนเล่าเองว่ามีทนายอีกคนหนึ่งจงใจลืมคุย เพื่อที่จะไม่แต่งทนาย ยังไม่สามารถ ทำการแต่งทนายได้ และมีข้อแม้ข้อตกลงว่าจะต้องไปทำอะไรบางอย่างให้เขา นี่แหละค่ะ ดิฉันถึงรอว่า ดิฉันพูดไม่มีใครเชื่อ ต้องรอให้ออกจากปากคนฝั่งเข้ากันเอง ต้องรอให้หักหลังแทงหลังแหกกันเอง ความจริงมันถึงจะออกมา ตอนนี้ให้ชัยชัยชนะออกมาพูดแล้วว่า มีทนายบางคนจงใจลืมคุยทั้งๆที่วันนั้นนะคะ มันเป็นการ เป็นนัด เขาเรียกอะไรอะ สอบคำให้การ เป็นนัดตรวจสอบหลักฐานอะไรอย่างเงี้ย เป็นนัดพร้อมนั่นแหละค่ะ เขาเรียกภาษาง่ายๆคือเรียกนัดพร้อม มีนัดอยู่ รู้อยู่ว่าต้องไปเพื่อการนี้ ไม่เอาคุยไป ยังไม่แต่งทนาย ทำคดีมาให้เขารับเงินไปแล้วยังไม่แต่งทนาย พอถึงเวลาศาลบอกว่าอย่างที่ชัยพูดเลย แต่งเลยก็ได้แค่เซ็น ไม่เอาครุยมา และตอนเย็นนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ เย็นนั้นที่เกิดก็คือ สมพรราบโพ ออกมาไลฟ์และการันตีให้ว่าไม่มีการรับเงินสองทาง ดิฉันเข้าใจทันทีเลยว่า ทำไมถึงยังไม่ยอมแต่งทนาย ต้องการข้อแม้ตรงนี้ ให้สองคนผัวเมียมาการันตีให้ ดิฉันพูดความจริง ไม่ได้มาแหกหลังแหกไส้ใครนะคะ แต่เป็นสิ่งที่คาใจดิฉันมานานแล้ว เป็นสิ่งที่ดิฉันคิดว่าไม่ถูกต้องเลยที่ จำเลยสองผัวเมียเก็บงำเงียบมาตลอด ไม่ยอมออกมาแก้ตัวแก้ต่างให้ทนายตั้มแม้แต่คำเดียว ปล่อยให้ลาเต้มุนีวงแหวนรับนอกไอ้ธนันไอ้เจ้าปู่อะไรพวกนี้ด่าทนายตั้มเสียหาย แล้วใครลืมคุยก่อน วันนี้พอผิดใจกันแล้ว ออกมาพูด ใครจงใจลืมคุย ดิฉันกำลังมองว่า บุญเหลือเกินของทนายตั้มต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์พล ถ้าพระอาจารย์พลไม่แหกตีงูตีทนายออกมา ทนายตั้มก็คงทนทนต่อไปค่ะ ใครจะด่าใครจะอะไรยังไงก็ช่าง คงจะทนรักษาคนไข้ไปจนตลอดรอดฝั่ง เพราะการที่ถอนตัว ทนายที่ถอนตัวออกจากลูกความเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันดูไม่ดีค่ะ ทุกคนรู้ ทุกคนก็ทน ยิ่งถ้าเป็นเพราะว่าแค่คนรอบข้างด่าเนี่ย แล้วทนายถอนตัวนั่นคือทนายไม่หนักแน่น แต่ทนายไม่ได้ถอนตัวเพราะคนรอบข้างด่า ทนายถอนตัวเพราะ สันดานจำเลยสองผัวเมียเองแท้ๆ ที่ทำแบบนี้กับทนาย วันนี้กรรมมันค่อยๆตามสนอง เพราะตอนทนายถอนตัวก็มีบางคนอยากเสียบ <laughs> เขาไม่รับอะเพราะกลัวจะไปลืมคลุยอีกอะ <laughs> วันนี้ต้องฝ่ายเขามาพูดเอง ให้เห็นสันดานกันเอง ใครเป็นอะไรยังไง ดิฉันเก็บความรู้สึกเจ็บใจเจ็บแค้นตรงนี้มานานค่ะ มานาน รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยสำหรับพวกเรา เราพูดความจริงไม่มีใครฟังเลย จนมาถึงวันนี้จะฟังไหมว่าอะไรมันเกิดขึ้นจริงๆ ดิฉันพูด ดิฉันไม่ได้อยากให้ทนายตั้มต้องกลับมาทำอะไรให้คนพวกนี้นะคะ ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกัน ไม่ได้สงสารจำนงจนเลย ไม่เกี่ยวกันค่ะ อย่าเอาเข้าไปโยง แต่ดิฉันจะชี้ให้เห็นว่ากรรมเวรมันมีจริง ดิฉันจะชี้ให้เห็นว่า ความจริงมันคืออะไร ใครพูดอะไรยังไง ใครทำอะไรไว้ สักวันมันต้องออกมาค่ะ ในส่วนเรื่องเมาเหล้าไปอะไรยังไงดิฉัน ไม่ยืนยันข้อเท็จจริงดิฉันไม่ทราบ แต่เรื่องครุยดิฉันทราบ เรื่องเมาลงเมาเหล้าดิฉันได้ยินแต่ จำเลยสองผัวเมียพูด แต่เราพิสูจน์ไม่ได้ อันนี้ดิฉัน ไม่การันตี แต่เรื่องลืมคุยเป็นเรื่องจริง แล้วมันมีผลหลังจากนั้นก็คือมีการออกมานั่งการันตีกันว่า ไม่มีการกินสองทางนะ แต่แล้วจนดิฉันต้องเข้าไปทักท้วงว่า ยูพูดอย่างนี้ได้ยังไง ในเมื่อยูเองมีแชทว่ายูบอกว่า เขากินสองทาง ถึงได้พากันออกมานั่งไหว้ดิฉันแบบ เฝือๆจำใจ เพราะดิฉันเป็นคนพูดตรงๆอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าวันนี้ เราเหมือนจะ อยู่ฝ่ายเดียวกัน ดิฉันไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนค่ะ ดิฉันหัวเดียวกระเทียมลีบ อยู่ฝ่ายความจริง ดิฉันรอให้มันออกมาจากปากพวกคุณเอง รอให้นิสัยสันดานของแต่ละคน เผยออกมา ใครทำอะไรไว้ ใครพูดอะไรไว้ มันจะค่อยๆออกมาค่ะ สาวกันเข้าไปไอ้ไส้น่ะ สาวกันเข้าไป คนที่จะได้ประโยชน์ได้ความรู้คือผู้ชมผู้ฟัง ใครเก็บเกี่ยวรายละเอียดได้มาก คนนั้นก็ได้ประโยชน์มาก แล้วดิฉันหวังว่า ไอ้พวกที่ด่าทนายตั้มลืมคุยในวันนั้นน่ะ ถ้าไม่กล้าขอโทษออกมา ในไลฟ์ในคลิป เพราะเวลาคุณด่าคุณด่าออกสื่อ ถ้าไม่กล้าขอโทษออกสื่อ ตั้งจิตอธิษฐานในใจค่ะ ขอโทษทนายตั้มซะ ทนายไม่เคยคิดเคืองแค้นโกรธเคืองอะไรพวกคุณเลย แต่ในสิ่งที่คุณทำ คุณด้อยค่าทนายตั้ม คุณด้อยค่าวิชาชีพทนายตั้ม ทั้งๆที่เขา แค่ทำตามหน้าที่ ทั้งๆที่เขาตอนนั้นช่วยคนที่คุณเทิดทูน แต่คุณกลับมาย่ำยีทนายตั้ม วันนี้ขอโทษเขาซะ ไม่ต้องขอโทษดิฉันค่ะ ดิฉันสะใจแล้วที่ออกมาลากไส้กันเองแบบนี้ พอใจแล้วค่ะ สงสัยจะต้องตบท้ายอย่างนี้ค่ะ แชร์มาอีก ป้ายังไหว <laughs>